สวัสดีค่ะ มาพบกับพัชชาอีกเช่นเคยนะคะสำหรับใครที่ติดตามเพจเนี่ยก็น่าจะเห็นเนาะว่าพัชเนี่ยได้มีเดินทางไปหานักลงทุนไปตกแต่งห้องที่พัทยา เดี๋ยวไปนู่นไปนี่ไปนั่น แทบที่จะไม่มีเวลากันเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็มีหลายๆคนนะคะถามพัดว่าพี่พัดครับ ลงทุนแบบใช้เงินคนอื่นเนี่ยทำได้จริงเหรอ แล้วเราจะทำยังไง เดี๋ยววันนี้ค่ะ พัดจะมาพูดเนาะว่าลงทุนโดยใช้เงินคนอื่นเนี่ยช่วยสร้างโอกาสทางการเงินให้กับเราได้อย่างไรค่ะ ยกตัวอย่างให้ฟังเคสใกล้ตัวของพัดเลยก็คือคุณพ่อของพัดนั่นเองนะคะ ซึ่งท่านเนี่ยได้ไปพบกับบ้านเนาะบ้านหลังนึงเนี่ยราคาอยู่ที่ 3 ล้านบาท แล้วก็แหล่งทำเลเนี่ยดีมากๆเลยค่ะ และท่านนะคะก็ต้องการที่จะลงทุนปล่อยเช่าในที่แห่งนี้คำถามคือคุณพ่อต้องใช้วิธีการใดเพื่อที่จะทำให้บ้านหลังนี้มาเป็นของคุณพ่อคะระหว่างข้อแรกนะคะ อดออมหรือเก็บตังค์ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆจนได้ 3 ล้านบาท เพื่อนๆคิดว่าอีกนานไหมล่ะคะกว่าจะได้เงิน 3 ล้านบาทเนี่ยหรืออีกอย่างหนึ่งคือขอสินเชื่อกับทางธนาคารค่ะ ซึ่งจะได้เงินมาทันทีทันใดเลยค่ะ อันที่จริงนะคะ ถ้าคุณเลือกที่จะเก็บเงินให้ครบก่อนเพื่อที่จะซื้อหรือลงทุนเนี่ยอันนี้ก็ไม่ได้ผิดนะคะ แต่สำหรับใครค่ะที่ไม่อยากพลาดโอกาสดีๆ ก็สามารถที่จะขอสินเชื่อกับแบงค์ได้เลยค่ะพัดเชื่อว่าการลงทุนในการใช้พลังทวีจากเงินคนอื่นเนี่ยสามารถที่จะสร้างรายได้ให้กับเราได้อีกทางหนึ่งเดี๋ยววันนี้นะคะเรามาดูกันค่ะว่าพลังทวีเนี่ยมีอะไรบ้างวันนี้พัดขอยกตัวอย่าง 2 ตัวอย่างง่ายๆค่ะ ข้อแรกเลยนะคะก็คือหุ้นส่วนค่ะ เราอาจจะชักชวนเพื่อนๆของเรานะคะ ที่มีเงินมาร่วมที่จะสร้างขยายหรือลงทุนให้กับบริษัทของคุณ โดยที่ผลตอบแทนอาจจะเป็นพวกเงินแรงงานหรือว่าเครื่องจักรค่ะ และอย่างที่สองค่ะ เป็นสิ่งแรก ๆ เลยที่ต้องบอกก่อนว่าคนที่เขามีเงินเขาก็ใช้สิ่งนี้ค่ะ นั่นคือการขอสินเชื่อจากธนาคารนั่นเองค่ะ พัดเชื่อว่าถ้าคุณเรียนรู้และเข้าใจใน2สิ่งที่พัดพูดไปนะคะ และนำมันมาใช้ให้เป็นประโยชน์สูงสุดเนี่ย ความมั่งคั่งก็จะตามมาอย่างแน่นอนค่ะ อย่ารีรอค่ะ ทัก inbox มาได้เลยค่ะ